อ้าวกูต้องเล่นดีๆแล้ว
ไปตัดต่อจากอันเก่า
อันนี้มามาเสริมนะครับ
หวาน
สำหรับคนที่ดูไม่ออกว่าทางที่เราไปยังไง
มันมีสองทางไง
ใช่ รอบที่เราเปิดตัว N ไว้ถึงตลอดเวลาเลย
เดินสู้
รอบนี้เดี๋ยวไม่เปิดแล้วกัน
ไปให้ดูอีกทางหนึ่ง การ ระเบิด ตุ้ม
เรียบร้อยชิคกะแดน
โอ้
ๆโอ้โหพีมอนขึ้นขยันชิบหายเลย
เห็นระ ระเบิดระเบิดแล้วมันจะร้องไห้
ฝั่งนู้นนะครับให้ตัวเวทไปตีนะฮะตามปกตินะ
เวทหรือปืนก็ได้
อย่าลืม เวทหรือปืนก็ได้นะครับ
เอาอะไรก็ได้ที่แม่ง skill ถึงอะ
อย่าเข้าไปในวงพอ เข้าไปในวงแล้วจะมีความชิบหายเกิดขึ้นนั่นเอง
วันหลังเราทำแบบแบบปกติก็ได้นะ
เราต้อง hardcore นิดนึง
ยอมเสียเวลาสักนิดเพื่อชีวิตอันแจ่มใส เปล่า
จะตีดิมันกระโตกไอ้ หนูดิจิตอลหลบอย่างเงี้ยนะ เนี่ยเวทกิวยังไม่เสร็จก็
อุ้ย
เล่นไม่ตรงนี้แหละ
อุ้ยโอ้โหแม่งสไลด์ไปสไลด์มาจิ้งนกกัน
โอ้โหสองร้อย
คนช้าดินใช่ไหมนั่น
อืม ไม่ใช่เรื่องดีเลย
สไลด์ไปสไลด์มาว่ะ เฉียบลายตาเนี่ยเดินตามมัน หมดยัง
เราไปละ
นี่ดิ
ไป
ไม่ได้ฮิวอ่ะ
โอเค นี่ก็ตามปกติไป นะ ยาวไปยาวไป
มันอยู่ด่านสองไงทางแยก
ใช่
เอาจริงอ่ะด่านสองก็ได้นะ
<laughs> อัดไปยาวไปเลย เผื่อดูแบบไม่ได้ดูตอนแรกปุ๊บเอ้ยอย่ามาดูตอนสองแต่เดี๋ยวแปะไว้เดี๋ยวแปะนั่นไว้
กดเองก็ได้อ่า
แต่แบบ ตอนแรกดูตรงนี้อะไรอย่างนี้
ตีเกาะตีเกาะเออ
คงไม่มีใครถามนะว่าวิ่ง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 เนี่ยทำเพื่ออะไรนะ <laughs> เนี่ยไอเสียงตีวิ่ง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 แล้วพวกเนี้ย เพิ่ม damage นะครับ
วิ่ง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 อะไรวะ
ตีตีแล้ว perfect อ่ะ
คนเล่น หมัดก็น่าจะรู้นะว่าทำไปเพื่อ
ตีแล้วได้ perfect เพราะบางทีคำถามแต่ละคำถามนี่แบบ เจอเจอมาแล้วงง
เออเกียร์หมัดมันเก็บจากแล้ว
เกียร์หมัดเก็บจากการตีตีมอนโดนตีอะไรโดนวิ่งวิ่งต่อยก็ได้นะเกียร์หมัด
โจมตีอ่ะ
สไลด์ต่อยก็ได้แล้ว
จัดการเลย
ตีระเบิดหน่อย
ตีให้อยู่ครับ
เพิ่งมันเป็นก่อนระเบิดแรงขึ้นนะ
เอ้าไม่แตกว่ะเออ thank you
เออเหมือนทำไมระเบิดมันแรงขึ้นวะ
กดไปเลย
เดี๋ยวเลเวลใกล้เคียงระเบิดแรงตาม
มั้ง
แต่มันไม่
ระเบิดมันเข้าพันหนึ่งนะเราเห็นเมื่อกี้มันเห็นเข้าพันหนึ่ง เล็กแม่งซ้อนเหรอ
แป๊บนึงมอนเลือดพันหนึ่งเหรอโอ้มากกว่าพันอีกเลย
มากกว่ามากกว่าประมาณพันสาม
มากกว่ามากกว่า
แล้วระเบิดมันตีพังอ่ะ
โอ้พันหนึ่งมึงกี่ลูก โดนกูโดนหมด
โดน domino effect มา
นั้นกูก็ตายอยู่ดีนะ
ตายแล้ว
อยากรู้ damage เท่าไหร่ไปลองไหม
<laughs> เฮ้ยเราก่อไม่เท่ากับพวกไอ้นี่บอท โอเค ไอ้ตรงนั้นไม่ต้องตีนะที่ผมบอกไปคลิปที่แล้วคือนั้นผิดพลาดกันเล็กน้อย
อ้วกโอ้ เกลียดตอนนี้กำแพงอ่ะนี่กำแพงมันเพิ่ม damage อีกนิดนึงอีก
โอ้ยโดนเหยียบ
โคตรจับ จับ
ตีอยู่
มาซ่อมละ ไม่ถึงวะ
ตีไม่โดน โอเคล่วงล่วง
ยากลำบากในการไอ้นั่นมากเลย โอ้ยอย่าให้เกรดดาบมันขึ้นไวอย่างงี้มั้งเนี่ย
ตีจุ๊ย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 
แม่งโหโคตรนานเลยกว่าจะรวมเป็นวงแดงเนี่ย
โอ้ยแหลก
เฮ้ยไม่เอาท่านี้ กดบอกไว้ก่อน มาแล้วมาแล้ว หิวแบบ
โอ้ยาวไปยาวไป
พอเล่นอาวุธไหนชินแล้วมันพอไปเล่นอีกอันนึงมันจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่เลย
เล่นไม่เป็นเลยเว้ย <laughs>
แต่ไปเล่นนะเล่นมาแล้วไปเล่นทวิน
เล่นดาบไฟไม่เป็นเลยโง่เลย เฮ้ยมันเล่นไงวะ <laughs> เคยเล่นอยู่นะตอนแรกๆอ่ะตอนเป็น fighter ใหม่ๆนั่งเล่นเฮ้ยแม่งหนุกอยู่อ่ะดาบไฟแม่งบินได้เว้ย พอเล่นหมัดมาสามสิบสี่สิบเวลอะ
กูเกลียดตอนแม่งชาร์จนั่นแหละ
เฮ้ยเล่นไงวะ
แม่งเล่นไงวะ เอาอะไร
เฮ้ยตอนนั้นกูวินกูวินไงวะ หายแล้วเริ่มมีคำถามในใจแล้วกู ตอนนั้นกูทำไงวะ
เออเออเออ yeah
ยาวไป ตอนนี้เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับก็เฉยๆชิวๆเรื่อยๆเหมือนเดิม
เหมือนเดิม มันจะยากก็ตอนด่านสองเนี่ย
ด่านสองแล้วเดี๋ยวเรา ใครที่ไม่เข้าใจ
อ๋อ ต้องเคยเห็น
ยาตอนมอนมันอยู่ด้านล่างอยู่เลย
คลิปแรกนะครับที่ ดูดูตัว N ดูการเปิดแมปเนี่ยเราไม่เข้าใจก็มานั่งดูคลิปนี้ต่อละกัน เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ช่วงนี้ก็ก็ข้ามไปก่อนเลยก็ได้ <laughs> ถ้าดูแล้วจำได้แล้วก็ข้ามไปก่อนก็ได้ ไปกันเลย
โอ้ย
โอ้ยแบตหมด
โอ้ยเกียร์มึงจะไวไปไหน เดี๋ยวโอ้โหขนาดตอนชาร์จมึงยังลดให้กูอีกเหรอ ตอนชาร์จ damage ลดลง หรือเปล่า อี
บอสแม่งหนี <laughs> มอนแม่งสไลด์หนีว่ะ
อี
เอ้า
ไม่ยิงนี้ทำไมเอา
ใส่วะขี้เกียจตามแล้วซิงโนกัน ไม่เดินตามแล้วมันไม่ไหว
โอ้
โอ้โอ้โอ้ รอบที่แล้วได้กี่นาทีสิบหกนาทีป่ะ
สิบหกรอบนี้ทางจะนานกว่า
ตอนนี้เราจะทำให้นานกว่าเดิม
รอบนี้น่าจะนานตาเราไม่ได้เอาสายปืนมา
ต้องดู
อืม
เดี๋ยวมีคนถามสายปืนมันดียังไง
ถ้า skill uppercut แม่งเท่อะจะ skill uppercut
สายปืนดียังไงครับสายปืนเจาะเกาะได้นะครับเจาะเกาะแล้วก็ตีตีแรง ทำให้ทำให้เพื่อนตีแรง บอกว่าตัวเองตีแรงก็ไม่ใช่ เพราะตัวเองตีไม่ได้
ตีไม่ได้ขนาดเจาะ มาซ่อมดิมาซ่อมมาซ่อมเออโหลงมาตามอย่างนี้ตีง่ายขึ้นเยอะ ไป
โอเคไปครับ
เฮ้ย skill ยังไม่ครบเลย
ยาวไป
เอ้ยข้างหน้าก็มี
อ่าจบไปนับเลย
โอเคนะครับใครที่ไม่โอ้ยใครที่ไม่เข้าใจตอนแรกนะครับเตรียมดูได้เลย กดบัฟก่อน
จะพยายามไม่เดินอยู่
ไอของควิกคิวชื่ออะไร
ไม่รู้อ่ะพี่จำไม่ได้ไอเทมของซิงโนกันอ่ะ
โอ้ยแม่งดีเลย เราต้องจากกันอีกแล้วใคร
อืม อ่าเดี๋ยวผมจะไปอีกทางหนึ่งนะครับจากทางแรกที่วิ่งมา เดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวาไป
ดูด้วยนะ
เตรียมชุบด้วยนะ
ใครเป็นตัวหลักก็ไปทางซ้ายนะเอ้ยตัวหลักใครอยากแบ่งหน่วยไปทางซ้ายก็ไปนะครับ ทางนี้ก็มาริโอกันหน่อยอย่าโดนเส้นแดงมันพอไม่ยากไม่ยาก
เตรียมชุบ มาริโอพอๆกันแหละ
ทางนู้นก็
ไอ้พวกที่เดินสองทางไม่ได้เปรียบนะ สบาย
อ่านี่ครับมาถึง
นอนด้วย
โอ้ยนินจาตีแรงนะเนี่ย โอ้
โอ้เขตมันลดนะเว้ย
โอ้ยครึ่งหลอดแล้ว ขอบคุณแม็ก
อ้าวไผ่ไปไหนวะ
ไปเปิดสวิตช์ฝั่งนู้น
แยกร่างทำไม
อ๋อ
ให้เปิดระเบิดเปล่า
ไม่ต้องพี่ไม่ต้อง
อย่าอย่าพี่พี่พี่อันตราย
อย่าอย่าเลยพี่เกรงใจ
ตรงนี้ยังสบายอยู่พี่ต่อยได้อยู่
นึกว่าอยากได้ระเบิด
ไม่ใช่ตัวหลังครับไผ่มันเลื่อนมา
อืม
อ่ะ
อ้าว
ด้านหลังมีสวิตช์นะครับกดกดด้วย
ไอ้ยทำไมระเบิดฝั่งนี้มันเปิดอ่ะ
ต้องกด
ไปเปิดให้
อ่าทีนี้ก็มาริโอนะครับ
สวิตช์ไง แต่อันนี้แหละความมันมาเยือนแล้วมึง
ตีแล้วนะตีระเบิดแล้วนะ
ติดระเบิดติดระเบิดไป
ไอ้เชิดระเบิดอีกอันไม่โดน
เว้ยกดโดนแฟต
เอ้าไม่ได้เล็งนู้นเล็ง
ตู้
ไม่ได้เล็งอีกนู้นเลยแป๊บนึงไม่โดน
ค่อยๆไปนะครับค่อยๆไปใจเย็นใจเย็น
ถังหนึ่งเออ เอ้าไม่โดนถังนู้นอีกกาม
โอเค
แป๊บนึง
มาถึงสุดแล้ว
ขึ้นมามาขึ้นมา
แตกเหรอ
เออเป็นเออเป็นไปตีมันต่อเลย
อ้อย แหลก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 
เปิดสวิตช์ฝั่งนี้
นะโอเค
แต่สู้น่าจะรอดอยู่มั้ง
มาถึงนะครับ
โอเค
มาถึงไม่มีอะไรรอรอตีมอนอย่างเดียวเหมือนฝั่งนู้นเลยนี่เรามาเส้นคล้ายๆกันขนานกันเลย
ไปละ ลองพี่ ไม่ตายเหรอ
มาเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะครับ
ไม่โดนไกล
โอ้มันถึกจังวะ
มอนในนี้ค่อนข้างอึดนะครับแต่อาวุธไม่ค่อยดีอาจจะใช้เวลาลงกัน นานเลย
วงน้าละรอบนี้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอ้ยแต่ทำไม อ๋อใช่มันปิดสวิตช์ให้นี่หว่าถึงว่าไม่เดิน
ไอ
โอ้
สบาย
เอาเดี๋ยวยิมมึงอยากเดินลำบากแล้วครับ ไอ้รอบที่แล้วมัน normal ไงเลยให้เดินลำบากลำบากไว้
โอ้โห
ไป
สวิตช์ด้านหลังเมื่อกี้นะพี่ไผ่เดินไปปิด
เจ้า
แต่ดีนะรอบที่แล้วไม่เหยียบ
มันปิดเซ็นเซอร์ได้นะครับเซ็นเซอร์แดงๆช่วยชาวบ้านชาวช่องเขาได้
โอ้ รอบที่แล้วแม่นอะรอบที่แล้วไม่ค่อยโดนเท่าไหร่
โอเค ตีร่างแยก
ร่างไหนร่างจริงวะ
โอ้โดนจับ
เอ๊ะ
เอาจริงๆ
หัว
ระวังเธอมา
เอาไม่ได้
นี่แหละปัญหาระดับชาติเลยอะ มันเป็นเรื่องที่ผมกล้าที่สุด
ต่อยไม่โดน
อ้าวไงโดนละ
ไม่เป็นไรโดนด้วยกัน
อ่ะไผ่ไปทางนู้น
โอ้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 ขอเวลาแป๊บนึง
อ่ะเดี๋ยวไผ่จะวิ่งขึ้นไปนะครับเพื่อเตรียมรอกดสวิตช์นะครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงขอคิวมึงก่อน
โอ้
มาดิมาดิมาดิ
ไม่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 
ล่วงล่วงล่วงฝั่งนู้นอย่าล่วงฝั่ง
ฮิว
ตาตายแล้วเฮ้ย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 
นู้นอย่าล่วง
อยู่ชุบแล้ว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 
ตายแล้วอ่ะ
อ่ะรอดู minimap กันไปนะครับตอนนี้
มาวิ่งวิ่งกลับไป กลับไปห้องใหญ่
ไม่ไม่ไม่เป็นไร ผมใช้นี่ดีกว่า
ไม่วิ่งกลับไปห้องโถงไอ้นี่มันเยอะกลับไปเยอะ
รอดูนะครับ
เดี๋ยวไปรอแล้วกัน
ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจก็ดูคลิปแรกกับคลิปที่สองนี้ปนๆกันไปนะครับเพราะว่ามันต้องไปคนละเส้นกันอาจจะมี
อืมมานี่มานี่มานี่มา
เนี่ยเออมาอยู่เตียงนี้แหละ
การทำความเข้าใจยากหน่อย
มาเร็วๆลูก
โอ้
โอเคผมมารอแล้ว
อ้าวหมดแล้วเหรอ
แล้วหมดแล้วสามสิบนาที
โอเค
ซิวซิวซิวมันก็หิว
เดี๋ยวแมงมุมมาปุ๊บมันจะวิ่งตามแมงมุมมา
มาเร็วแมงมุมแม่ง
ฝั่งนู้นมีตรงตรงไหนมั่งพี่ตะ
โอ้ยรำคาญ
มีใต้บันไดอันนึง
มีใต้บันไดกับ
ไม่ไม่ใช่หมายถึงเส้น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 
อ๋อเยอะเลย
เยอะเลยใช่ไหม
<laughs> ก็ไม่เยอะมากนะมันก็ไม่ถึงว่าเยอะมาก
วันหลังเราต้องไม่ปลดเว้ยถ้าไม่ปลดมันจะมันเว้ย
กดเถอะ
อันนี้ขนาดปลดนะ
อ่า
กดเถอะ
ถึงแล้วเนี่ยถึงแล้วเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
ถ้าเปลี่ยนเอาปืนมาก็ดีนะ
พร้อมยัง
เหยียบแล้วนะ
หนึ่งสองเหยียบแล้ว
เหยียบแล้ว
โอเคขึ้น
สองอันใช่ไหม
มา
ตีนี่อยู่สวิตช์เดียว
โอเคครับเมื่อกดสวิตช์สองฝั่งครับเราก็มาเหยียบตรงนี้พร้อมกันนะแล้วมันจะมีจัมป์ให้จัมป์ไป
ตอนสัสๆเลย
แล้วก็ถึงห้องบอสกัน
จะเฟลไหมเนี่ย
ตามปกติ
แล้วเบนถ่ายคลิปตอนแล้วเหรอวะ
เออกดทิ้งไว้นานแล้ว <laughs> เมื่อกี้ใช้เวลากันนานมาก
ไปตัดออกที่หลังเลย
มอนติดอยู่บนสายพานนะครับเมื่อกี้
ปัญหาเกิดตรงนั้นแหละ แม่งไม่ติดนะ
โอเคครับ
เอ้ยสายพานตรงแรกนี่แบบอือหือ ลูกยิงโคตรเยอะเลย
อย่างนี้ก็เหมือนเดิมมันก็ไม่มีอะไรมากครับนั่งตีบอสไปอย่าให้มันไปถึงอาณาเขตสีดำก็พอตัวเรานะ
น่าเอาปืนมาด้วยนะ
มันช้าไปแล้วพี่ มันแมตช์สุดท้ายของเราละ
ขึ้นสายพานไปเมื่อกี้ประมาณสี่นาที
จบนี่แล้วก็เตรียมนอนได้ละ
นี่คือการไม่มีสายปืนไปช่วยยิงครับขึ้นสายพานไปเมื่อกี้สี่นาทีได้มั้งมอนไหลไปข้างหลังเรื่อยๆแล้ว
แม่งหิว
ยิงไม่ได้ หาแล้วฮิวด้วย
ประเด็นคือแม่งหิวเลยถ้าแม่งไม่หิวนะ มอนอยู่ไหนวะ
เบนเรียกม้าออกมาแล้ว
บอสอยู่ไหนวะ เอ้ยจะมาจะมาอย่าอย่าเชียว
อืม
บัฟฟูรี่ไม่อะไรที่จะมาเล่นได้ เก็บชาร์จไปก่อน
โอ้สะใจเลย
โอ้ เอ้ามานาหมดกรรม
เป็นปืนแล้ว
โอ้ไม่เอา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  มันมายังวะ
ใช้ทิกใช้ทิก
โอ้
<laughs> ไม่ลงไปข้างล่างหรอกเว้ยบินได้
เบนแม่งลอยกลางอากาศนะฮะ
มายังวะมายังวะ ปล่อยระเบิดยังวะ
พี่ตาโยงมันหลบระเบิดไม่ได้นะ
ได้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 
เดี๋ยวพี่ก็ลองดูดิ
ยังไม่ลงเลย
อ้าวมันตามตู้แล้วนี่
<laughs> เดี๋ยวพี่ก็ลองดูดิ
จอกเขตยังวะจอกเขตเรียกว่าเกือบไปนิดนึง เอาสักชุดไหม
อุ้ยเต็มหน้าเลยว่ะ
อย่าเลยอันตราย
เข้ามาข้างในดี
รอมันคืนล่าง
นี่ก็ยิงนกเลยเว้ย
แต่กูก็ไม่เข้าใจนะทำไมบอสมันไล่แต่กูวะ
damage มันเยอะอู้ไม่เอาระเบิด
อู้หูอู้หู ระเบิดมาไล่กูโอ้ย
ไอชิ เมื่อกี้อยู่ข้างหน้าเลยอะ
แล้วแต่มึงจะกระโดดขึ้นไปด้านบนนะฮะแล้วมันจะเป็น
มันจะถอยไปทำไมเรื่อยๆวะเฮ้ยโอ้มาแล้วชุดแรก
อ้าวมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ alert
มีชุบไหมครับจะมีการชุบเกิดขึ้นไหม
กลับดีกว่ากลับดีกว่าไม่อยู่แล้ว
โอ๊บ
เอาเอาพี่ตาวิ่งตามแล้ว ฆ่าบอสเป็นการใช้เวลาค่อนข้างนานเลยทีเดียว โอเคคืนล่างแล้ว
เฮ้ยกลับล่างแล้วโอ้เย่อู้ระเบิด เก็บเก็บแล้วโอ้โหครึ่งหลอด
แหลกแหลกแหลกเล็กน้อย
ครึ่งหลอด
อุ้ย
แหลกว่ะ
ล่วงแล้ว โอเคนะครับก็ใครสงสัยอะไรก็ถามได้นะครับแล้วก็
โอ้
description เนี่ยเข้าไปนั่งอ่านกันด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะใส่เว็บการทำ Time Attack เอาไว้ด้วยนะครับโอเคไปเจอกันใหม่ครับ